หวัดดี ยามบ่ายๆครับ บ่ายๆเย็นๆครับ นกตัวไหนมันคูเปิดดีจัง เสียงมันเป็นลูกนกนะ รอตามดูครับจะหยิบขึ้นกรงสักตัว เนี่ยตัวหางสั้นนี้แน่เลย มันไล่ตีเขาหมด นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ เดี๋ยวดูให้มั่นใจอีกทีครับ เอาลุย ลุย ลุยเข้าไป เอาลุยเข้าไปลุยเข้าไป อย่าหยุด ออกกำลังกายกันมั่งฟิตเปรียกันมั่ง อย่ากินแต่ข้าวกับน้ำมันอย่างเดียว เออ ทำงานกันมั่ง นอนอีกแล้วมึงเบื่อ ใช่ตัวหางสั้นนี้แน่ พอยังอีกยังสามตัวยังจำไม่ได้ นี่พอยังหลายๆตัวจะจำได้ ดูผิวดูอะไรก็ไม่น่าจะคู สร้อยคอสี่ห้าเม็ดเลยนี่นี่ นี่ สร้อยคออ่อนมากไม่รู้ได้จากตรงไหนแต่ตรงไหนจำไม่ได้แล้ว หางก็ไม่มี เอาขึ้นมาก่อนเลย ปิดเป็นโคร ปากก็โฮงดี ลายก็เส้นตรงขาก็ออกช้ำๆดำๆอืมเนี่ย หางมันไม่มี แล้วทำไมมันหางมันหักอะลูกนก นี่จำไม่ได้แล้วไม่รู้เปลี่ยนกรงไปเปลี่ยนกรงมาตัวไหนเป็นตัวไหน อืมตีเขาด้วยเออเอาเอาตัวนี้แหละ เอาตัวนี้จับดูดิ หางสั้นหางสั้น